เอาพี่น้อง เมนูการปรุงครับข้าวคั่วใส่ลงไปนะครับนี่เครื่องปรุงเฮาก็ได้ เกลือนิดหน่อยครับ รสดีน้อยๆ น้ำตาล น้อยๆ ชูรสหลายๆ อันนี้ต้องหลายเท่านั้นนะครับหน่อยบ่ได้ น้ำปลา นะครับอันปลาแดกบ่ได้นะครับปลาแดกเนาะยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วแต่ ใส่แบบเมื่อนั้นเนาะ นะครับน้ำปลานิดเดียว จำนี้พอนะครับ ผัก มีจำนี้ละ <laughs> อ่ะบาทนี้ โคเล แซ่บน้ำเสียงโคกนะครับพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินนะครับมานะครับแซ่บๆน้ำกันวันนี้ซุป เห็ดเด้อนะครับซุปเห็ดฟางซุปเห็ดเฟี้ยงวันเฮานะครับพี่น้องครับ